ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของบัลลังก์ทับทิมแดงหรือหยูนักเทควันโดชายทีมชาติไทยที่เพิ่งคว้าแชมป์โลกรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมในศึก World Taekwondo Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองอูซีประเทศจีนพร้อมสร้างประวัติศาสตร์ให้วงการเทควันโดไทยอย่างสง่างาม แม้จะเป็นข่าวที่เขียนเกือบครบถ้วนแล้วในสื่อกีฬา แต่ผมอยากจะตีความบอกเล่าและเติมเต็มภาพรอบด้านเพื่อมอบเรื่องราวที่ลึกขึ้นเกี่ยวกับชัยชนะครั้งนี้ผลกระทบต่อวงการและสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของนักสู้ดาวรุ่งที่กระหึ่มโลกในครั้งนี้ หากจะเริ่มจากจุดแรกคือหยูบัลลังก์ทับทิมแดงเป็นนักกีฬาไทยรุ่นใหม่วัย ยี่สิบ ปี เกิดวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีชื่อเล่น หยู พื้นเพจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร คือหนึ่งในนักกีฬาที่ถูกจับตามองว่าเป็นอนาคตของวงการเทควันโดไทย โดยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ เขาเดินทางมาในฐานะมือวางอันดับหนึ่งของรายการรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัม ชาย ในรอบแรกขององค์การแข่งขันบัลลังก์ผ่านบายก่อนจะเอาชนะคู่แข่งจากเลบานอน ด้วยสกอร์ ห้าถึงศูนย์ แปดถึงศูนย์ ในยก สอง จากนั้นในรอบ สามสิบสอง คนบัลลังก์ต้องพบกับคู่แข่งจากออสเตรเลียที่ยากบว่า นาทีแรกเสียก่อน หนึ่งถึงสอง ยกแรกแต่ฮึดกลับมาในยก สอง และ สาม ด้วย สิบสี่ถึงศูนย์ และ สิบสองต่อศูนย์ คะแนนเอาชนะไปได้ สองถึงหนึ่ง ยก ในรอบ สิบหก และรอบก่อนรองบัลลังก์เริ่มโชว์ความเฉียบคมทั้งการเตะหัวเตะลำตัวและใช้ประโยชน์จากช่วงขาที่ยาวได้อย่างเต็มที่ จนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับนักกีฬาจากเกาหลีใต้ยูฮยอนซอง ซึ่งเป็นประเทศต้นตำรับของกีฬาชนิดนี้ ในรอบชิงยกแรกอยู่เตะนำและรัวคะแนนจนชนะ สิบถึงห้า ยกแรกและยก สอง จบที่ เจ็ดถึงหนึ่ง คว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสังเกตในชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การครองแชมป์แต่ยังรวมถึงหลายประเด็นสำคัญ หนึ่ง เป็นแชมป์โลกคนที่ หก ของไทยในกีฬาเทควันโด และเป็นนักกีฬาชายคนที่สองของไทยที่คว้าแชมป์โลกได้โดยก่อนหน้านี้มีชัชวาลขาวละออ ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นคนแรกที่ได้แชมป์รุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ชาย สอง เป็นการยืนยันว่าไทยสามารถผลิตนักกีฬารุ่นใหม่ที่ขึ้นมาแข็งแกร่งในเวทีโลกได้ ไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาหญิงหรือรุ่นเล็กอีกต่อไป สาม ผลงานของบัลลังก์ส่งสัญญาณว่า ยุคใหม่ของเทควันโดไทยอาจกำลังเริ่มต้น นักกีฬาสายรุ่นใหม่ด้วยความสูงช่วงขาและเทคนิคที่พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว สี่ ฝั่งคู่แข่งจากเกาหลีใต้ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็น ต้นตำรับของเทควันโดถูกโค่นในรอบชิงอย่างชัดเจนส่งสัญญาณว่าไทยไม่ได้เป็นผู้ตาม เสมอไป และทำให้เสียงในวงการกีฬาไทย ดังขึ้นอย่างภูมิใจ นอกจากนี้มิติที่น่าสนใจคือเบื้องหลังของชัยชนะ หยู ผ่านช่วงเวลาที่ฟอร์มไม่ดีเมื่อต้นปี แต่กลับมาฝึกหนักพัฒนาและพร้อมที่สุดเมื่อถึงเวทีโลก มีการเตรียมตัวอย่างมีระบบทางด้านร่างกายเทคนิคกลยุทธ์โดยเฉพาะการใช้ช่วงขาที่ยาวเป็นจุดแข็ง ซึ่งคู่แข่งหลายคนอาจยังไม่ปรับตัวตามทัน ความมั่นใจของหยูถูกสะสมจากความสำเร็จที่ผ่านมา เช่นแชมป์เอเชียนเกมเหรียญเงินชิงแชมป์โลก ด้านสมาคมกีฬาเทควันโดไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนานักกีฬา และมองว่าเป็นเรือนหอของทีมชาติไทยรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาแทนรุ่นก่อนๆ จากชัยชนะนี้ผลกระทบที่ตามมาสำหรับวงการกีฬาไทยและการมองโลกภายนอกมีหลายประการ ในระดับประเทศ เป็นการดึงสายตาของประชาชนไทยให้หันมาสนใจกีฬาเทควันโดมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้แม้จะมีเหรียญทองหรือเหรียญรางวัล แต่แชมป์โลกชายไทยยังไม่เป็นภาพชัดเจนในสายตามวลชนมากนัก ในระดับสากล นักกีฬาจากไทยถูกมองว่าต้องมีเมื่อขึ้นเวทีโลก คู่แข่งต้องเคารพมากขึ้น และไทยไม่ใช่แค่ผู้ผ่านเข้ารอบหรือเหรียญทองแดงอีกต่อไป ในระดับการพัฒนา สมาคมกีฬาและโค้ชอาจได้รับ แรงปรับให้เตรียมระบบรองรับนักกีฬารุ่นใหม่มากขึ้น ทั้งเรื่องโค้ช ฝึกซ้อม สนับสนุนแบบมืออาชีพ และแผนงานระยะยาว ในระดับแรงบันดาลใจสำหรับเด็กไทยความสำเร็จของหยูเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าแม้กีฬาเทควันโดจะเป็นสายที่ต้องอาศัยวินัย ความอดทนและแรงกดดันระดับโลกแต่ถ้าวางแผนดีฝึกอย่างจริงจังมีเป้าหมายชัดเจนก็สามารถไปถึงแชมป์โลกได้ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการร้องเรียน แสดงความไม่พอใจจากฝั่งคู่แข่งหรือสมาคมบางแห่งของประเทศอื่น เช่นเกาหลีใต้ ที่อาจมีเสียงว่าไทย เตะร่วง หรือ โค่น ทีมที่มีชื่อเสียงซึ่งสะท้อนว่าเมื่อไทยเริ่มเป็นภัยคุกคาม ทางเทคนิคและยุทธวิธีฝั่งคู่แข่งก็เริ่มมีการปรับรับและหาข้อเสียเปรียบของไทย ซึ่งเป็นธรรมชาติขององค์การแข่งขันในระดับสากล เมื่อคุณก้าวขึ้นมาเป็นผู้ล่าแทนที่จะเป็นผู้ถูกล่า การจัดการกับแรงกดดันจากฝั่งตรงข้ามจึงเป็นสิ่งที่นักกีฬาต้องเจอ สิ่งที่น่าจับตามองต่อจากนี้คือ หยูจะรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนี้ไว้ได้อย่างไร โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของคู่แข่งที่จะศึกษาข้อดีของเขาแล้วปรับกลยุทธ์มาเจอ สมาคมกีฬาเทควันโดไทยจะใช้โอกาสนี้อย่างไร เพื่อสนับสนุนรุ่นใหม่ขยายเครือข่ายฝึกซ้อมและสร้าง สายเลือด นักกีฬามืออาชีพมากขึ้น รายการต่อไปไม่ว่าจะเป็นซีเกม สามสิบสาม เอเชียนเกม สองพันยี่สิบหก หรือแม้แต่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด จะมีเป้าหมายอย่างไรสำหรับหยูและทีมไทย ความหมายของชัยชนะครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ ได้เหรียญทอง แต่คือ สัญญาณ ว่าไทยสามารถส่งนักกีฬาไปสู่จุดสูงสุดของโลกได้ไทยสามารถแข่งขันกับประเทศที่มีฐานกำเนิดกีฬานั้นๆได้ และไทยสามารถสร้างเรื่องราวที่ภูมิใจให้กับประชาชนทั้งประเทศ ท้ายที่สุดผมอยากให้เรามองถึงสาระของชัยชนะมากกว่าผลลัพธ์เช่นความมุ่งมั่นของนักกีฬาแรงกดดันทางจิตใจการเรียนรู้จากความผิดพลาดการเผชิญกับคู่แข่งระดับโลกและการเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อเผชิญกับความพ่ายแพ้เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน เชื่อว่า หยูบัลลังก์ทับทิมแดงจะยังคงเป็นเครื่องหมายและแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องในวงการเทควันโดไทย และเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่ไทย เดินได้ด้วยตัวเอง ในเวทีโลก ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนบทสัมภาษณ์เต็มรูปแบบของหยู แปล สรุปจากต้นฉบับ หรือวิเคราะห์เทคนิคเฉพาะของเขาในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศให้ด้วยครับ